ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับมื้อนี้นะครับได้เมนูนะครับมาหาจ่าชาตินะครับเนี่ย
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ
เนี่ย
เอฟ ซี บ่าวขันบ่าวสัน
อ่าสวัสดีสวัสดีเออเบาสัน
วิสันวิสันครับ
เอาพี่สัน
วิสันผ้าขม
วิสันผ้าขม
นี่ครับ
ตัวเราเฮ็ดยังไงบ่เนี่ยเอาให้พี่น้องบ่ได้ลงตัวนี่
โอ้
บ่อันนี้เดี๋ยวแซ่เลียดก่อนนี่
อืมสูตรนี้เสียเลือด
เออแต่ว่าบีนี่เอาเอามาบ่ได้เด้นี่เอามาเท่าใดเอาให้เหมือนเลยเด้นี่
อื้อ
โอ้
อุ้ย
โอ้ ผมยางเด้าเลยเนี่ย
ยางเด้า
ผมก็ได้ย่างเดากินเขา
บ่กะสิบ่คือเขี้ยก็ฮอดออกมั้ง
อ๋อ
อีหยังก็เพียแม่นบ่นี่
อืม
เพีย
เอ๊ะเพียเจ้ามาจากเชียงยืนโอ้ขี่มันน่ะ
เยี่ย
เหมือน
อืม
ใส่แมงเหมือนรถ
เนี่ย
อ
นี่
เอื
ม
อ พี่น้องเอ้ย ห้องน้ำมันลูกตัวเฮียน
ครับ เออ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเออ
เออ
เจ้าอย่าย้อนหมอนะอย่าหลงย้อนหมอนะ
โอ้ย ใครตัวบ่ห่วยยา
เป็นไงตัวตัวนี่สิได้บ่หรือมันหน่อยหรือมันไง
เออเออทำนี่พอดีพ่อพ่อมันได้หยิบติดเนี่ย
พอดีเนาะ ครับอืม
โอ้ยเห็ดคือยังวิสันนี่โอ้ย มัน มันเวลาเฮาหยุมมันสิบ่ติดมือนะ
ครับ อันนี้เอาเสือใส่หน่อยบ่เนี่ย
เอาต่อเพิ่นกินคำหน่อยบ่เป็น
อันนี้เป็น
<laughs> กินกินเป็น
บ่กินคำใหญ่
เป็นตัวอย่างเสียเลย
อ๋อกินคำใหญ่บ่ได้
บ่ได้กินได้แต่คำน้อยๆอืม
เนื้อ นี่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเนื้องามเลยเนาะ
เนื้องาม
ว่านี่แม่สิ้นสันนี่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยยืมข่อยข่อยยืมนี่จะค้ำเข้าเนี่ย
ฮะ ครับ
เพราะว่าขันข่อยถือของแน่เราข่อยวดบ่ได้ไหม
เจอเฮ็ดยังเนี่ย
โอ้ก็ โอ้ยมีดก็จะมันย่านเมียว่ามีดนี่
อื ม มียานเมีย
แต่ว่าบ่ต้องแก้วกับบ่มีเนาะ
ฮะ
อืม
บ่เกี่ยว
เอาเพื่อแม่มตุ้ยในหมอนแล้ว
โอ
เฮ้ย
้
โอ้
โอ้
บ่มันก็สิก้อยคือเก่านะเออก็เลยเอาจังซี่ดีกว่า
ครับ อืม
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 อืม โอ้เห็นเราสมเขียวน้ำเลยวะ
เฮ้ย
อ่าบ่แม่นปอบเด้อ
สมเขียวน้ำ
เออ เห็นเราสมเขียวน้ำเลย
วิสันมาสมเขียวน้ำพะนะ
อัน
มามาลองลองลองจะบ่าว
เอาวิสันขันสมเขียวนี่นี่เอา
เอาลองลอง
นะเห็น
เนื้อเสือมากันนะ
มึงสาวแข็งเอาไว้
โอ้ยเห็นเราลองมือนะ
ว่าอำลำดี
ลำลำเลยนะ
แม่น
อืม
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 คือบ่
อืมคือคือคือ
เพียงไหนวิสัน มันย้อนเสียงมาล่ะ
ผมอยู่
นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศที่สานมันเฮาครับสงกรานต์นะครับพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบสี่นะครับ สิบสี่
เอาเอามื้อนี้สิบสี่
สิบสี่เดี๋ยวต้องตัวเจะได้เขาเวียนมื้อนี้
โอ้ย ว่าแม่นละแม่มื้อวานสิบสามเนาะแสดงว่ามื้อนี้สิบสี่แล้วนี่เว้ย
โอ้ยหมดมือเลยตาเศร้าเลยสิบสี่
โอ้ยหาเอ้ยเนาะลืม
อืม เนื้องามครับพี่น้องครับ เนื้องามๆเขียนๆเลยเนาะเอาสีเรื่องตัวเนาะ
อืมอืม
นี่ลาบกินเข่าครับพี่น้อง
ผมมาคำหน่อย
หมู่บ้านจุไปแล้วจุเนื้อพูดไปเลยเด้อหมู่บ้าน โอ้อันนี้เอาอยู่บ่นี่เนื้อตัวนี้
ไป บ่เอาก็ได้
เอาอันนี้มด มดหมองเอาเอาบ่
นี่แหม่ไถเอาตัวนี้แหม่
นี่บ่ไถเอาเลยเนาะ
เออมันสิ้นสันนี่นี่แหม่
โอ้อืมอย่างนี้ตัวพี่น้องเลย กินงามครับเด้อ ขนาดเราเสียไปได้เนี่ย อืม
โอ้นี่สิ้นบักหอก
เมียนบ่
นี่นี่สิ้นสิ้นบักหอกโอ้
นี่ สายเหนือแท้มา
นี่นี่สิ้นหอกเออแสดงว่าบ้านนั้นบักหอกเขาก็ปั้นใส่น้ำสิ
เอา
แม่นเขาใส่หมด
ลุงตัวบ่ได้ลุงตัวเสียงไว้เลยลุงตัว
หัว เอาออกบ่ได้ละ
อ้วนไม่กินอีกมื้อหน้าเนาะอันนี้ก็ซีนหัวกันบ่ครับเนี่ย
แม่นแม่นสิ้นบักหอก
ซีนหัวคือส่วนส่วนไหนลุงตัว
ส่วนขาหลัง
อ๋อ
แต่ว่าคันผู้ใดบ่ขาเขาบ่ให้เด้นี่
บ่
เว้าเรายำจะค้ำก่อน
อืม
อืม
ยำอีกจะค้ำก่อน
โอ้ เบิ่งครับ
เหมือนมันสิบ่อิ่มก่อนบ่ลุงตัว
ฮะ โอ้ย
เลี้ยนคู่กินบ่ยังก่อน
เลี้ยงคู่กินบ่จง
เลี้ยนคู่กินบ่จง อืมบ่ต้องเฮ็ดเจียวยากพี่น้องเอ้ย
ผมอำลำดีว่ะ
พี่น้องคอมเมนต์มากระเทือนไหนคือว่าจุงมันตัวเข้าปากรวด
จุงได้ก็จัดแล้วมันมาเอาต่อ
บ่อันแซ่บไปแซ่บมัน
เสียไปเสียมันพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับวิธีการอยู่การกินแต่ละหม่องแต่ละบอนเนาะครับ ลงคนว่าโอ้ยจะพากันเฮ็ดคักแท้ก็กินจังซี่มาแต่ไหนน้องตัวเนาะ
บ่อัน ข่อยกินบ่แม่นข่อยกินแสดงแล้วข่อยเคยกินจังซี่
ครับกินจังซี่นอกจอแล้วก็กินจังซี่ได้พี่น้อง เบิ่น
บ่กันบ่กันว่าบ่เทียไปจอบเบิ่งก็ได้
หยอกน้องกินข้าวเด้อ
<laughs>
อืม
บ่ปกติมันก็กินจังซี่มันคันกินคำน้อยแล้วมันยากอิ่มครับ
อืม
อืมเอาละมั้งนี่
พ่อละว่าวะ
พอแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันสิกินบ่เหลือ
เอา
เฮ็ดเท่าได้กินทำนั่นเด้นี่
เอาบือบือครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาค้นเกี่ยวกันมาเนี่ย